ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรม1โครินธ์บทที่10นะครับ1โครินธ์บทที่10พระวจนะของพระเจ้านะครับเมื่อวานนี้นะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่9นะครับในตอนท้ายอาจารย์เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับก็บอกนะครับว่าท่านพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อช่วยให้คนอื่นได้รับความรอดนะครับยอมเป็นคนทุกชนิดนะครับและท่านเองก็นะครับต่อสู้นะครับท่านเองก็พยายามที่จะ ควบคุมนะครับตนเองในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับท่านพยายามที่จะควบคุมนะครับดูแล ชีวิตของท่านเองนะครับเพื่อที่ชีวิตของท่านนะครับจะสามารถเป็นชีวิตที่ประกาศข่าวประเสริฐได้ พี่น้องนะครับชีวิตของเราถ้าเราไม่ระมัดระวังเราปล่อยตัวนะครับของเรานะครับ เราชีวิตของเราก็ไม่สามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐได้นะครับพี่น้องเมื่อการกระทำของเรานะครับไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับไม่ได้เป็นแบบอย่างต่อคนอื่นนะครับการที่เราจะบอกว่าพระเจ้าดีนะครับการที่เราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามันก็ ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าชีวิตของเราไม่ได้สอดคล้องนะครับกับนะพระวจนะของพระเจ้าหรือสิ่งที่เรากำลังประกาศนะครับและอาจารย์เปาโลก็บอกว่าสุดท้ายนะบอกว่านะเมื่อข้าพเจ้าประกาศแก่คนอื่นแล้วตัวข้าพเจ้าเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้นะครับอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าท่านเองก็นะครับรักษาวินัยในชีวิตของท่านนะครับเพื่อให้เป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ ต่อเนื่องมานะครับในบทที่10นะครับตาม แต่เดิมนั้นพระวจนะของพระเจ้านะพระคัมภีร์เมื่อเขียนในครั้งแรกนั้นนะครับไม่ได้มีการแบ่ง บทแบ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเขียนนะครับต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่านะครับเพื่อสะดวกในการค้นหานะครับก็มีการแบ่งเป็นบทนะครับแบ่งเป็นข้อต่างๆนะครับก็อยากจะ แนะนำให้พี่น้องได้เข้าใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระคำของพระเจ้าก็เขียนต่อเนื่องมาและอาจารย์เปาโลก็ได้มีโอกาสได้ยกตัวอย่าง นะครับของนะครับบรรพบุรุษในความเชื่อหรือว่าบุคคลในพระคัมภีร์นะครับหรือคนในอิสราเอลคนอิสราเอลนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่ขาดนะครับวินัยนะครับในชีวิตของเขาเขาปล่อยตัวนะครับปล่อยให้ความปรารถนานะครับหรือว่าการ ความต้องการของเขานะครับมาเป็นใหญ่โดยที่ไม่ควบคุมนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวอย่างก็คือบรรพบุรุษนะครับคนอิสราเอลในอดีตนั้นเขาได้อยู่ใต้เมฆในข้อที่10ในข้อที่1นะครับนะบอกว่าเขาได้อยู่ใต้เมฆนะอยู่ใต้การทรงนำของพระเจ้าพระเจ้าทรงนำเขาด้วยเสาเมฆเสาเพลิงได้ผ่านทะเลได้ข้ามทะเลนะครับแดงไป นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับนะครับการบัพติศมานะครับในปัจจุบันนะครับได้บัพติศมาในเมฆอยู่ในการทรงนำของพระเจ้าในทะเลเข้าสนิทกับโมเสสเป็นหนึ่งเดียวกันกับโมเสสนะครับนะอยู่ร่วมกันนะครับนะออกมาจากอิสราเอลด้วยกันได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนนะครับพระเจ้าทรงดูแลเขานะครับเมื่อเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นคนของพระเจ้านะครับเมื่อเขาหิวพระเจ้าก็ให้น้ำนะครับออกมานะครับและความหมายของน้ำนะครับที่ออกมาจากหินใน พระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือนะครับหินนั้นคือพระคริสต์นะครับนี่ก็อาจารย์เปาโลก็กำลังอธิบายนะครับพระคัมภีร์เดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในข้อที่5นะครับก็สรุปบอกว่าแต่ถึงกระนั้นก็ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัย แม้ว่าเขาจะออกมาจากอียิปต์แล้วนะครับแล้วได้รับพระคุณของพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้ามากมายแล้วแต่พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยในชีวิตของเขานะครับเช่นเดียวกันกับในตอน ท้ายของบทที่9นะครับบอกว่าชีวิตของท่านท่านจำเป็นต้องทุบตีร่างกายของท่านควบคุมมันไว้นะครับเพื่อชีวิตของท่านนะครับจะเป็นคนที่ใช้การได้อยู่เสมอ นะครับแต่สำหรับคนอิสราเอลที่ไม่มีวินัยในชีวิตของเขาเขาปล่อยให้ชีวิตของเขานะครับอยู่ในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็จริงนะครับแต่เขานะครับก็ล้มตายเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเหล่านั้นนะครับพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่6ก็บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเรา ไม่ให้มีใจปรารถนาชั่วเหมือนเขาทั้งหลายนะครับอย่าให้เราปล่อยตัวปล่อยใจของเรานะครับไปนะครับตามความปรารถนาของเนื้อหนังมีอะไรบ้างที่เขาทำนะครับคนอิสราเอลในข้อที่7บอกว่าอย่านับถือรูปเคารพเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ เขาได้นะเมื่อโมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายพวกเขาก็สร้างรูปวัวทองคำขึ้นมานะครับแล้วก็กราบไหว้นมัสการรูปนั้นนะครับรูปเคารพนะครับที่เคยนมัสการในอียิปต์แล้วเขาก็ทิ้งมาแล้วนะครับออกมาแล้วแต่เขาก็ยังสร้างนะครับเขายังคิดถึงนะครับรูปเคารพเดิมๆนั้นอีกนะครับแล้วเขาก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมานะครับและเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้านำพระพิโรธนะของพระเจ้ามาและประชาชนก็นั่งลงกินดื่มแล้วก็เล่นสนุกสนานนะครับนมัสการรูปเคารพนั้นนี่คือสิ่งที่คนอิสราเอลได้ทำผิดพลาดนะครับและอันที่สองนะครับอย่าให้เราล่วงประเวณีเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วก็ล้มตายในวันเดียว 23,000 คนนะครับบาปแห่งการล่วงประเวณีนะครับ เมื่อเขาทำอย่างนั้นนะครับพระเจ้าก็ทรงลงโทษเขาในข้อที่3อย่าให้เราลองดีพระคริสต์เหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยงูร้ายนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาก็ได้ลองดีกับพระเจ้านะครับพูดท้าทายพระเจ้านะครับและในข้อที่10นะครับต่อไปนะครับอย่าให้เราบ่นเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาตนะครับอาจารย์เปาโลก็ได้ยกตัวอย่างว่าเนี่ยคนอิสราเอลได้อยู่ในนะพระเจ้าทรงนำเขาออกมาจากอียิปต์แล้วนะครับแต่เขานะครับก็บ่นต่อพระเจ้านะเจออะไรเขาก็บ่นต่อว่าพระเจ้าว่าพระเจ้านะครับไม่ได้เห็นพระคุณของพระเจ้านะครับและในที่สุดเขาก็ต้องพินาศนะครับเพราะคำพูดของเขา ในข้อที่11นะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเป็นตัวอย่าง และได้เขียนไว้เพื่อเตือนสติเราผู้ซึ่งมาถึงวาระสุดท้ายของยุคนี้แล้ว สิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เดิมนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดความล้มเหลวของผู้คนในอดีตนะครับที่ผ่านมาก็เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเตือนสติเรา พี่น้องขอพระเจ้าช่วยนะครับเราจะไวต่อเสียงของพระเจ้าเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับกับใครนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เสียงนั้นนะครับจะมาดังขึ้นในใจของเราและเตือนสติเราในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและข้อ12บอกว่าเพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วยเพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเตือนเราพี่น้องที่รักหลายครั้งเราก็คิดว่าเราเข้มแข็งนะครับเราไหวเราได้นะครับเรามั่นคงในพระเจ้าไม่เป็นอะไรหรอกนะครับพี่น้องและเมื่อเราคิดอย่างนั้นนะครับเราประมาท พี่น้องที่รักความประมาทเป็นหนทางสู่ความพินาศนะครับขอพระเจ้าช่วยเราอย่าให้เราประมาทอย่าให้เราเลินเล่ออย่าให้เราปล่อยนะตัวของเรานะครับไม่รู้จักที่จะควบคุมชีวิตของเราพี่น้องที่รักและในที่สุดนะครับเราก็ผิดพลาดเราก็ล้มลง น้องจำเปโตรได้ไหมครับเมื่อพระเยซูทรงเตือนเปโตรนะครับเปโตรบอกว่านะถึงแม้ใครจะทิ้งพระองค์แต่ข้าพระองค์นะครับจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งพระองค์นะครับพระเยซูบอกว่าเปโตร ก่อนไก่ขันสองหนเจ้าจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง และในที่สุดเมื่อเปโตรคิดว่าตัวเองเข้มแข็ง ในที่สุดเปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องที่รักนะครับอย่าให้ความประมาทนะครับคิดว่าเราเข้มแข็งแล้วนะครับในที่สุดเราก็ปล่อยนะครับตัวของเรานะครับไม่มีวินัยในชีวิตของเรานะครับในการติดตามพระเจ้าไม่ระมัดระวังนะครับในที่สุดเราก็จะล้มลงได้ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่านะครับ นะ ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นนะกับเรานะครับที่มันเหมือนกับการทดลองนะครับหรือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในโลกนี้พี่น้องหลายคนในอดีตก็ได้เจอการทดลองเหมือนกันกับเรา พี่น้องคำพูดของเรานะครับก็เป็นนะครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่มันทำลายนะครับคนอิสราเอลในอดีตอย่างไรนะครับและหลายครั้งเราเองก็ต้องพินาศเพราะคำพูดของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับการบ่นของเราการลองดีกับพระเจ้านะครับการโอ้อวดยกตัวเองขึ้นนะครับการที่เรานะครับนะไม่ระมัดระวังชีวิตของเรานะครับความบาปทางเพศที่เราให้สิ่งนี้เข้ามาครอบงำชีวิตของเรานะครับและเราก็ไม่ยอมนะครับที่จะระมัดระวังพี่น้องที่รักในที่สุดนะครับสิ่งนี้ก็เข้ามาแล้วก็ทำลายชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่สิ่งนี้จะห่างไกลจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องเราระมัดระวังนะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับนะหรือว่าเรารู้จักพระเจ้านะครับเป็นคริสเตียนมานานแล้วอย่าคิดว่าเราเข้มแข็งพี่น้องที่รักเราควรที่จะระมัดระวังนะครับในเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังที่เราจะไม่นำตัวเองเข้าไปสู่การทดลอง พี่น้องที่รักนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็เตือนเรานะครับคิดว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ในที่สุดนะครับเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็นำหายนะมาสู่ชีวิตของเราได้นะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะไม่นำตัวเองเข้าไปสู่การทดลองนะครับและพระเจ้าบอกว่าเมื่อท่านถูกทดลองนะครับพระเจ้าก็ให้มีทางออกด้วย พี่น้องนะครับเมื่อเราพยายามที่จะรักษาชีวิตของเราและการทดลองมันเกิดขึ้น พระเจ้าก็เตือนเรา นะครับและพระเจ้าก็มีทางออกให้กับเรา ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะนะครับหนีนะฮะออกไปในช่องทางที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราอาเมนไหมครับพี่น้องอย่านะครับคิดว่าเข้มแข็งและเราก็เนี่ยเข้าไป นะครับโยเซฟนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับพระเจ้ากำลังสร้างชีวิตของโยเซฟนะครับยกชีวิตของเขาขึ้นนะครับแต่ว่านะครับผู้หญิงนะครับภรรยาของโปติฟาเจ้านายนะครับก็มีใจนะครับชอบนะโยเซฟนะครับและแต่ว่านะครับโยเซฟก็ยืนหยัดนะครับในทางของพระเจ้านะครับไม่แตะต้องนะครับภรรยาของเจ้านายนะครับแม้ว่าภรรยาของเจ้านายจะพยายามที่จะนะช่วยนะครับจับโยเซฟไว้แต่โยเซฟก็นะครับวิ่งหนีนะครับ ออกจากนะบ้านของนะโพธิฟานะครับพี่น้องที่รักนั่นคือภาพของโยเซฟแม้ว่าโยเซฟจะต้อง ถูกนะครับจับกุมนะครับถูกขังคุกนะครับภรรยาของโปติฟาก็ใส่ร้ายโยเซฟแต่ว่าโยเซฟเลือกที่จะรักษาชีวิตของเขานะครับ ในทางของพระเจ้าในทางที่บริสุทธิ์พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราเราจะนะครับไม่ปล่อยตัวปล่อยใจของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราจะรักษาชีวิตของเราในทางของพระเจ้านะครับไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วยเพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้นี่คือความเมตตาของพระเจ้าแต่หลายครั้งนะครับเราไม่สามารถที่จะออกมาได้เพราะว่าเรานะครับไม่ยอมฟังเสียงของพระเจ้าเราดื้อดึงนะครับและในที่สุดเราก็ล้มลงขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราอาเมนไหมครับพี่น้องที่เราจะไม่นำตัวเองเข้าไปสู่การทดลองอย่าคิดว่าเราเข้มแข็งอย่าคิดว่าเรารู้จักพระเจ้านานแล้วนะครับอย่าคิดว่าเราทนได้พี่น้องที่รักขอพระเจ้าเมตตาเราพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราบอกให้เราหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้นะครับเรื่องของนะครับรูปเคารพก็เช่นเดียวกันพระเจ้าก็ไม่อยากจะให้เราไปยุ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวข้อง นะครับอาจารย์เปาโลก็พิจารณานะฮะบอกให้เราคิดแล้วก็พิจารณานะครับของเรื่องราวของคนอิสราเอลนะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้วยแห่งพระพรนะครับซึ่งเราได้ขอนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือขนมปังซึ่งเราหักนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ อาจารย์เปาโลกำลังยกตัวอย่างภาพของนะครับ ปัสกาของคนอิสราเอลนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับ มหาสนิทที่เราทำด้วยกันนะครับในคริสตจักรของเราเรามีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ในทุกอาทิตย์นะครับเมื่อเรานะครับทานขนมปังและน้ำองุ่นซึ่งเล็งถึงพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นนะครับเราก็นะครับคิดถึงพระเยซูนะครับที่เราจะเข้าอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้าอยู่ในเราเราสนิทกับพระองค์นะครับเรามีส่วนร่วมในพระองค์นะครับร่วมตายกับพระเยซูคริสต์เจ้าและให้พระฤทธิ์ของพระเยซูนั้นนะครับเข้ามาชำระเรานะครับแล้วก็เป็นชีวิตของเรานะครับนี่ก็เป็นภาพที่เราอยู่ที่โต๊ะเสวยนะครับร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือความหมายที่เราทำนะครับให้พระโลหิตของพระเยซูชำระเรานะครับเราเป็นของพระเจ้านะครับขนมปังนะครับที่เราได้ทานนั้นนะครับก็นะครับให้เรานะครับ ผูกพันกับพระเยซูคริสต์เจ้าเรารับนะครับการชำระจากพระเจ้ารับการอภัยจากพระเจ้าเราตายกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเรารับชีวิตของพระเยซูเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอาจารย์เปาโลก็ใช้เรื่องนี้นะครับมาและคนอิสราเอลก็นะครับคิดอย่างนั้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับคนภายนอกที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขามีการบูชารูปเคารพนะครับเขาก็มีความคิดแบบนี้นะครับว่านะครับ การที่เขาได้กินด้วยกันนะครับการดื่มด้วยกันนะครับก็เป็นพรรคพวกเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับอยู่ในความคิดอยู่ในการปฏิบัติของเขาด้วยเหตุนี้อาจารย์เปาโลก็นะครับอยากจะให้เรานะครับมีชีวิตที่นะครับ บริสุทธิ์ในทางของพระเจ้าเราแยกนะครับชีวิตของเราไว้ต่างหากด้วยเหตุนี้นะครับแม้ว่าเราจะรู้ว่านะครับการกินและการดื่มนั้นนะครับไม่ได้นะครับ มีอะไรนะครับในจริงๆแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งแต่นะครับก็อยากจะให้เราระมัดระวังแล้วก็รักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์กับพระเจ้าโดยเหตุนี้นะครับอาจารย์เปาโลก็หนุนใจที่ไม่ต้องการให้เราไปกินไปดื่มร่วมกับนะครับพวกนะรูปเคารพนะครับหรือว่าผีต่างๆนะครับเราจะไม่นะยุ่งเกี่ยวนะครับกับสิ่งนั้นนะครับชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นเราจะผูกพันอยู่กับพระองค์นะให้การกินดื่มของเรานั้นนะครับผูกพันกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแต่เราจะไม่ไปนะกินดื่มร่วมกันกับโต๊ะของนะครับรูปเคารพหรือว่าโต๊ะของพวกผีนะครับที่นะครับเขาถวายแด่ผีนะครับและแสดงนะครับการเป็นหนึ่งเดียวกันกับผีวิญญาณชั่วเหล่านั้น เราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นเราจะไม่ผูกพันชีวิตของเรานะครับเราจะไม่เห็นแก่การกินการดื่มแต่ว่าเราจะรักษาชีวิตของเราให้สะอาด รักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้องนี่ก็เป็นนะครับการรักษาชีวิตของเรานะครับจิตวิญญาณของเรานะครับที่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความบาปเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผีวิญญาณชั่วต่างๆอย่าให้มันมีส่วนในชีวิตของเรา พี่น้องนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะเรื่องของการกินการดื่มเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของความคิดจิตใจของเรานะฮะคริสเตียนเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์อาเมนนะครับพี่น้องเวทมนต์คาถาต่างๆนะครับหรือว่าเราจะไม่เอานะครับเรื่องของการดูหมอนะครับเมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้วเราไม่เอาคำพูดเราไม่เอาคำทำนายทายทักของนะครับ เจ้าต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเราแม้แต่คำพูดของมันเราก็ไม่นะครับรับเข้ามาในชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนั่นคือการที่เรารักษาชีวิตของเราเราจะไม่ให้ถ้อยคำนะครับของ คนทรงนะหมอดูมาครอบงำชีวิตของเรานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับถูกครอบงำด้วยคำพูดด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักนี่คือพระเจ้ากำลังบอกเราแล้วก็เตือนเราที่เราจะไม่มีส่วนในสิ่งเหล่านี้เราเป็นของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและให้ชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าอาจารย์เปาโลจึงบอกในข้อ23บอกว่าเราทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ เราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นทำให้เจริญขึ้น อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าเรามีอิสรภาพเรามีเสรีภาพเราสามารถทำทุกอย่างได้แต่นะครับไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำนั้นเป็นประโยชน์และไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้นมันทำให้เราจำเริญขึ้นพี่น้องที่รักนี่คือนะครับสิ่งที่สำคัญและเราก็ควรที่จะนะครับมีพระวจนะของพระเจ้านี้นะครับอยู่ในใจของเราเสมอเราทำได้แต่เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าที่เราจะไม่นะครับปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มาครอบงำชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเรารู้จักที่จะคิดรู้จักที่จะเลือกอย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่าให้ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆนะครับอาจารย์เปาโลก็นะครับพูดนะครับลักษณะอย่างนี้เพื่อเราจะนะครับเห็นแก่คนอื่นเห็นแก่การที่เราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐนะเห็นแก่การที่เราสามารถรักษาชีวิตของเรานะครับให้ถูกต้องทั้ง จิตใจของเราความคิดของเรานะครับถูกต้องต่อพระเจ้าและต่อคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการรับประทานอาหารนะครับตามตลาดตามที่ต่างๆนะครับหรือว่าเราไปซื้อนะครับของตามตลาดทุกอย่างนั้นพระเจ้าทรงสร้างอาเมนไหมครับพี่น้องเป็นของพระเจ้านะครับเรานะครับก็ไม่ต้องถามอะไรนะครับถ้าพี่น้องไปซื้อนะครับอาหารตามตลาดนะครับเราก็นะซื้อมานะครับเราก็อธิษฐานต่อพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับอาหารเหล่านั้นนะครับเราสามารถทานได้ทุกอย่างนะครับเรามีอิสรภาพนะครับและเราก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้ารับการชำระจากพระเจ้าแล้วนะครับหรือว่าไปงานเลี้ยงก็เช่นเดียวกันก็ไม่ต้องถามอะไรนะครับเมื่อเขามีงานเลี้ยงเขายกมาเราก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับแล้วก็รับประทานด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้าแต่ถ้ามีใครมาบอกนะครับบอกว่าของนี้ถวายรูปเคารพแล้วนะครับเมื่อนะครับเป็นอย่างนั้นเราก็นะครับละเราก็ไม่รับประทานเพื่อเห็นแก่คนที่บอกนะครับบอกว่านี่เป็นของถวายของไหว้นะครับเราก็ไม่แตะเราก็ไม่รับสิ่งนี้นะครับเรานะครับมีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่เรานะครับเลือกที่จะไม่ทำเราจะไม่ให้การกินมาครอบงำชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับบางครั้งความบาปในเรื่องนะ ต่างๆก็เข้ามานะครับทางอาหารการกินนะครับเราจะไม่ให้การกินเป็นเหมือนรูปเคารพในชีวิตของเราเราจะไม่ให้การกินนั้นเป็นใหญ่นะครับแต่เราสามารถเลือกได้เลือกที่จะกินหรือเลือกที่จะไม่กินอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้านะครับก็บอกกับเราเพื่อเห็นแก่มโนธรรมนะครับหรือว่าจิตสำนึกของคนที่บอกเพราะฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าในข้อที่ 31 นะครับก็บอกกับเรานะครับบอกว่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำเราจะกินหรือว่าอะไรก็ตามนะให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับเราควรที่จะถามพระเจ้าพระเจ้านะนี่เป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าไหมถ้าไม่เป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับนะเราก็อย่าทำนะครับหรืออย่าเป็นเหตุให้นะครับคนอื่นหลงผิดไปนะครับแต่อาจารย์เปาโลบอกในข้อ 33 บอกว่าให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้พอใจทุกคนไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมายเพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด พี่น้องนะครับเห็นชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับอาจารย์เปาโลนะครับก็เป็นชีวิตที่เห็นแก่ข่าวประเสริฐนะครับเห็นแก่ดวงวิญญาณของคนนะครับอาจารย์เปาโลหายใจเข้าหายใจออกนะคิดถึงว่านะจะช่วยคนอื่นให้รอดได้อย่างไรไม่ได้คิดถึงตัวเองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่อาจารย์เปาโลนะครับมีชีวิตนะครับแล้วก็นะครับมีความปรารถนาจะช่วยคนอื่นให้ได้รับความรอดมีชีวิตเพื่อเป็นพรให้กับคนอื่นเพื่อช่วยให้คนอื่นได้รู้จักพระเจ้าพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีสิ่งนี้ในการดำเนินชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ว่าเราจะทำงานทำอะไรก็ตามนะครับเราคิดถึงนะครับคนในครอบครัวของเราคิดถึงสามีของเราเราจะช่วยให้เขาได้รับความรอดขอพระเจ้าอวยพรเขาเมื่อเขารับประทานอาหารนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้เขาได้รู้จักพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้เขาแข็งแรงนะครับลูกหลานของเราที่เรามีโอกาสได้ดูแลเขาก็เช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้เขาได้รู้จักพระเจ้าให้เขาได้รับความรอดนะครับเมื่อเราทำอาหารนะครับหรือว่าเราไปที่ไหนนะครับทำธุรกิจขอพระเจ้าอวยพรลูกค้าของเราขอพระเจ้านะครับช่วยให้คนเพื่อนบ้านของเราได้รับความรอดนี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจนะครับของอาจารย์เปาโลพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยเราที่ทุกอย่างในชีวิตของเราที่เราทำจะถวายเกียรติพระเจ้าและเป็นเหตุให้คนได้รู้จักพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนั่นคือการดำเนินชีวิตนะครับอย่างนะครับคนของพระเจ้าที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าเราระมัดระวังตัวของเรารักษาชีวิตของเราอยู่เสมอเพื่อเราจะสามารถที่จะประกาศเพื่อเราสามารถที่จะเป็นพรเราสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้แก่ผู้คนที่อยู่รอบข้างเรานะครับขอพระเจ้าเมตตาเราเราจะระมัดระวังนะครับอยู่เสมอเราจะไม่ปล่อยตัวของเรานะครับให้บาปเข้ามาครอบงำชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนั่นคือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอกกับเรานะครับเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังรักษาชีวิตของเราอย่าให้ความบาปอย่าให้เนื้อหนังเข้ามาครอบงำชีวิตของเราและทำให้เราพินาศเหมือนอย่างกับคนอิสราเอลนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราอย่าคิดว่าเราเข้มแข็งนะครับแล้วเราก็ประมาทพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยเราอะไรก็ตามที่ช่วยเราแล้วก็เตือนเรา นะครับเราควรที่จะใส่ใจในการที่จะนะเชื่อฟังอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าเตือนเราเพราะพระเจ้ารักเราพระเจ้าห่วงใยเราอาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือความรักของพระเจ้าขอให้เรามีโอกาสได้คิดถึงนะครับพระวจนะของพระเจ้าคำเตือนของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกกับเรานั้นเพราะพระเจ้าทรงรักพระเจ้าทรงห่วงใยเรานะครับพระองค์ไม่ได้หมายความว่าพระองค์นะครับ เราต้องนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับพระเจ้าบีบบังคับเรานะไม่ให้เราทำอย่างนั้นไม่ให้เราทำอย่างนี้จริงๆแล้วนั่นคือความรักของพระเจ้าต่างหากที่พระเจ้าปกป้องเรานะครับไม่อยากจะให้เราถลำลึกและเราก็จมลงในความบาปแต่เราจะเป็นคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริงอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ให้ความบาปไม่ให้เนื้อหนังเข้ามาครอบงำชีวิตของเราแต่เราจะมีอิสรภาพและเราใช้ชีวิตของเราเพื่อเป็นพรแก่คนอื่นนะเพื่อเสริมสร้างคนอื่นเพื่อเป็นเหตุให้คนอื่นได้มารู้จักพระเจ้านะครับนี่เป็นสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าสอนเรานะครับเราระมัดระวังรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับอย่าเห็นแก่กินนะครับอย่าเห็นแก่นะผลประโยชน์อย่าเห็นแก่เงินทองนะครับอย่าเห็นแก่เพียงนะครับประโยชน์ในเวลานี้นะครับแต่ว่าเราจะรักษาชีวิตของเราเพื่อเราสามารถที่จะรับพระพรจากพระเจ้าเพื่อเราสามารถที่จะนะครับเป็นพรต่อคนอื่น เอสาวเป็นคนหนึ่งนะครับที่เขานะครับนะไม่สามารถที่จะรับพระพรของพระเจ้าได้เพราะเขานะครับเห็นแก่นะครับถั่วแดงที่อยู่ตรงหน้าเห็นแก่นะครับ ประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นนะครับเราจะเอาพรเดี๋ยวนี้นะครับแต่ไม่รักษาชีวิตของเขานะครับและในที่สุดนะครับเอสาวก็ต้องเสียใจที่เขาพลาดไม่ได้รับพรนะครับจากพ่อของเขานะครับพรใน การที่เป็น บุตรหัวปีของพระเจ้านะในเป็นลูกนะคนโตในบ้านแต่ว่านะครับในที่สุดนะครับเอสาวก็ต้องเสียใจเพราะสิ่งนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไม่ปฏิเสธเสียงของพระเจ้าไม่เห็นแก่นะครับผลประโยชน์ข้างหน้านี้แต่เราจะให้ชีวิตของเรานั้นนะครับอยู่ในทางของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเสมอนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าแล้วก็นำพระคำของพระเจ้ามาใช้ชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ